สวัสดีครับ กิจกรรมความเพียรครั้งที่ สี่จุดสอง สัทเถเตเทวนิกายา สัพเพนิมานัตตวันนิโนสมันวะเยนะอคันฉุง เยจันเยสถิสาสหปวุฒชาติมัคคลิคีลัง โอคาตินนะมนาสวัง ทะเขเมคังตรังนะคังจะทังวะ อสิตาติตังสุภัมมาสระ ปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสห สันนัง สันนังกุมารโรติโสจะโสภาคาสมิติงวนัง สหัสพัมมะโลกานัง มหาพรัมมา พิติทติสุปปันโนชุติมันโตพิสา พิสมากายโย ยาสัสสิโส ทเสเตอิสลาอาคูปาเจกวะ สวัตติโน เตสัญจมัต มัชโตอาคา หาริโต ปริวาริโต เตจะสัพเพอภิกันเต สินเท สินเทเทเวสพัมมะ เกมระเสนเสนาอภิกามิปัสสะกันหสะมันมันทิยัง อัฏฐ คันหทะพันธะ ลาเคนะพันธมันทุโวสมันตาปริวา เรธะ มาโว มุนจิตถะโกโกจินัง อิติตถะ มหาเสโน กันหเสนังอเปสยิ ปานินาปรมาหัจจะสลังกัตวานะเพระวังยะยถาปวุสโก เมโค นาถยันโตสวิชุโตชวิชุ สวิชุโก ตถาโสปัจจุทาวติ สังพุทโธอาสยังวเส ตัญจะสัพพังอภิญายัง ยายะ ววัคคิตวาจักขุมาตโต อไมตยิสทา สัทธาสาวกสาวเกสารเน ระเต มาระเสเนอภิกันตาเต วิชานาถภิกขโว เตจะ อาตัปปะมะการุง สัตวา พุทธัสสะสาสนัง วีตะราเคหิ ปะกามุงเนสัง โลมัมปิ อิชฌยุง สัพเพวิชิตะสังคมา ภยาตีตะยสัสสิโน โมทติสหะ ภูเตหิ สวัตกาเตชะเนสุตาติ บทสวด ชุนจุลชัยปกรณ์ นะโมเมพุทธพุทธเตชะสา รัตนตย ธัมมิกาธัมมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวา นารายะปรเมสุตา สิทธิพัมมาจะอินทาจะจตุโลกา คัมภีรักขกา สมุทธาภูตุงคะคัง คังคา